ที่ห้องประชุมอาคารเรียนรวมและอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี รองศาสตราจารย์ดร.ณรงค์อยู่ถนอมนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธาน เปิดการประกวดสุนทรพจน์อุดมศึกษาเฉลิมพระเกียรติ พระบรมราชจักรีวงศ์ครั้งที่ 3 ประจำปี 2563 รอบคัดเลือกภาคกลางของสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรทิพย์ พุกผาสุข ประธานคณะกรรมการดำเนินงานจัดการประกวดกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ ดร.ณรงค์เดช รัตนานนท์เสถียร อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีกล่าวต้อนรับ หัวหน้าส่วนราชการ ศิษย์เก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นักศึกษาอาจารย์เข้าร่วมนักศึกษาเข้าร่วมการประกวดจำนวน 16 คนจากสถาบันในเขตภาคกลางประกอบไปด้วย มหาวิทยาลัยปทุมธานี สถาบันจัดการปัญญาภิวัฒน์ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธองครักษ์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี และมหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ การจัดการประกวดสุนทรพจน์อุดมศึกษาเฉลิมพระเกียรติพระบรมราชจักรีวงศ์ครั้งที่ 3 รอบคัดเลือกภาคกลาง จัดขึ้นในหัวข้อความสุจริตยุติธรรมนำความเจริญสู่สังคมและชาติ นับเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์และพัฒนาสังคมของสมาคมนิสิตเก่าจุฬาเพื่อเป็นการถวายงานผ่านภาษา หัวข้อหลักคือตามรอยพระยุคลบาทช่วยชาติได้อย่างไร ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนไทยได้ฝึกพูดต่อหน้าสาธารณชน รวมทั้งได้ฝึกฝนการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องตามหลักภาษาไทยทั้งด้านการเรียบเรียงประโยคการใช้คำให้ถูกต้องเหมาะสมกับกาลเทศะและการออกเสียงให้ถูกต้องชัดเจน ผู้ชนะการประกวดรอบคัดเลือกภาคกลางจะได้รับการคัดเลือกให้เข้าไปประกวดรอบชิงชนะเลิศที่หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในหัวข้อภัยพิบัติขจัดปัดเป่าด้วยพระมหากรุณาธิคุณ วรังคณาแดงแสงทีมข่าวสวทกาญจนบุรีรายงาน